สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ครูแอมเองนะคะ Walk in Farmstay ฟาร์มพ่อแม่พันธุ์ปูนะคะ คุณภาพนะคะ ซึ่งตอนนี้หลังจากที่เราได้ปิดทำการนะคะ ก็คือไม่ได้ให้ใครเข้าเยี่ยมชมเลยนะคะ ตลอดระยะเวลาหน้าฝนที่ผ่านมานะคะ เนื่องด้วยว่าดูจากสภาพสแลนนะคะ ก็คือพังพังมากนะคะ แล้วก็รวมถึงถนนนะคะ เส้นทางที่จะเข้ามานะคะ ด้วยจากพายุโซนร้อนนะคะทำให้ถนนแบบว่าเป็นหลุมเป็นบ่อ ซึ่งใครที่นำรถเก๋งมานะคะ จะเข้าไม่ได้เลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนกระบะนะคะที่จะเข้ามานะคะ ก็เกิดภาวะความเสี่ยงในการที่จะสไลด์ลงนาเหมือนกันนะคะ ทางฟาร์มก็เลยตัดสินใจนะคะ ในการปิดนะคะ ไม่ให้เข้าเยี่ยมชมในตลอดฤดู หน้าฝนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งส่วนหน้าฝนที่ผ่านมานี้นะคะ ทางฟาร์มเราก็ได้ต่อเติมนะคะ ในส่วนของโซนสัตว์ exotic นะคะ แล้วก็ลานคาเฟ่นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนในเดือนถัดไปนี้นะคะ ก็ เป็นอะไรที่อัปเกรดนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงทุกๆ ปีนะคะสำหรับคนที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มของเราทุกๆ ปีนะคะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าไม่มีอะไรซ้ำเลยนะคะสำหรับวันนี้นั้นนะก็จะมาพูดถึงสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเพาะเลี้ยงปูนา หรือว่าอยากจะศึกษาปูนานะคะ วันนี้ก็ได้มา บอกวิธีแนวทางแบบขั้น basic นะคะ ขั้นพื้นฐานก่อนว่าก่อนที่เราจะเลี้ยงปูนาหรือว่า เราจะศึกษาปูนานะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือแยกเพศนะคะ ก็คือเราจะต้องรู้ว่าตัวไหนเป็นเพศผู้ตัวไหนเป็นเพศเมียนะคะ ซึ่งปูนะคะ ปูซากดึกดำบรรพ์นะคะ ที่อยู่ตรงหน้านี้ <laughs> มันเหมือนกันใช่ไหมคะคือพอเห็นเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันเหมือนกันมากนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ศึกษา ก็จะแยกไม่ออกนะคะ ว่าอันไหนมันคือตัวผู้อันไหนมันคือตัวเมียนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ ลักษณะของตัวผู้นะคะ อันนี้คือลักษณะของตัวผู้นะคะ จะมีกล้ามนะคะที่ใหญ่นะคะ ส่วนกล้ามเนี่ยก็จะมีสองข้างเท่ากันนะคะ ขาก็จะมีเหมือนกันนะคะ ตัวผู้ก็จะสังเกตว่าจะมีกล้ามข้างหนึ่งที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ให้ดูตรงจับปิ้งนะคะ เขาก็จะมีซิกแพคแบบนี้นะทุกคนให้สังเกตจากตรงนี้นะคะ นี่คือตัวผู้นะคะ นี่คือตัวผู้มือใหม่นะคะ ต้องหัดสังเกตนะ มือใหม่ต้องหัดสังเกตนะคะ อันนี้ตัวผู้แล้วนะคะ ส่วนตัวเมียนะคะ ก็จะดูว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะคะ มันก็แทบจะไม่มีอะไรที่แบบแตกต่างกันเลยนะคะ แต่ลักษณะของตัวเมียก็คือกล้ามเนี่ยมันก็จะเล็กนิดนึงนะคะ จะเล็กกว่าตัวผู้หน่อยนะคะ และส่วนเราก็จะมาดูท้องมันนะคะ เห็นไหมคะทุกคน มันเป็นจับปิ้งที่แบบว่าเป็นคล้ายๆวงรีนะคะ เป็นเรียวๆแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นอุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คือลักษณะของตัวเมียนะคะ ทุกคน อันนี้คือตัวเมียนะคะ ให้เราแบ่งแยกกันให้ดีนะคะ ให้ดูนะคะ ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะคะ พอขั้นพื้นฐานนะคะ พอเราได้รู้ขั้นพื้นฐานแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถแยกได้แล้วนะคะ เราสามารถสังเกตได้แล้ว แล้วเราก็ค่อยไปเรียนรู้เพิ่มเติมในลำดับต่อไปนะคะครูแอมก็จะพยายามทำคลิปออกมานะคะ ให้ทุกคนได้ศึกษาทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ จากพื้นฐานจนไปสู่ถึง advance เลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ฟรีก็ มาติดตามนะคะ ทางเพจหรือว่าช่อง YouTube ของครูแอมหรือว่าในช่องของ TikTok ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางนะการเรียนรู้ฟรีนะคะ ทุกอย่างนะคะ ก็สามารถมาดูได้ถ้าต้องการปรึกษาหรือ อยากจะขอคำแนะนำนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่ 094-7788665 นะคะ ก็คือจะเป็นสายตรงเบอร์ครูแอมนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวครูแอมก็จะมี อะไรดีๆนะคะ มาฝากนะคะสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย